สวัสดีครับ พ้อกับจรูญอีกแล้วครับผม หลังจากบ่ได้อัดคลิปมาหลายมื้อนะครับเนาะหายไปพาไปเบิ่งลิงเบิ่งแมวนะครับผมแต่ว่าก็ยังออกกำลังกายคือเก่าครับคลายเครียดครับ ก็สิมาถ่ายตอนออกกำลังกายย้าน เอฟ ซี เครียดไปนำครับผมออกแบบสบายๆครับ แต่ว่าก็ยังออกกำลังกายอยู่เด้อบ่ได้เซาเด้อครับผม ยังออกกำลังกายซุมื้อ มี เอฟ ซี ทาง ฝรั่งเศสนะครับ บอกว่า อยากให้ถ่ายคลิปออกกำลังกายลงแหน่นะครับเนาะ ก็สิ มา มื้อนี้มาอัดคลิปออกกำลังกายครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดท่าแพลงครับผม ท่าแพลงก็ว่าออก กับแกนกลางลำตัวนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นคนพุงใหญ่นะครับเนาะ คนพุงใหญ่ก็ต้องออก เน้นครับเน้นแกนกลางลำตัวมันตั้งตรงมันก็สิ พอกล้ามเนื้อมันแข็งแรงมันก็สิรัดพุงเรานะครับรัดพุงเรามันก็ เฮ็ดให้ไขมันค่อยๆออกไปเนาะ หางคนเป็นคนพุงยื่นนะครับ คนพุงยื่นก็แสดงว่ามัน กล้ามเนื้อแกนกลางมันบ่แข็งแรงนะครับเนาะ ท่าแพลงซอยได้ครับผม ถ้าแกนกลางลำตัวกับด้านข้างนะครับมื้อนี้เนาะ อ่าบ่ต้องเว้าโดนครับผมเนาะ มาหัดเฮ็ดได้ครับผู้ใด เฮ็ดท่าแพลงบ่เป็นค่อยๆเริ่มนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ พร้อมเป็นพร้อมเป็นนำกันนะครับเด้อ เริ่มแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ ตั้งศอกนะครับท่าแพลงเนาะ อันสำหรับคนที่เฮ็ดเป็นแล้วนะครับเด้อ พยายามนะครับ เก็บก้นนะครับ นะครับทำความเข้าใจกันครับ ท่าแพลงนี่เขาจะเน้นนะครับเก่งหน้าท้องกับเก็บ อ่าเก็บก้นนะครับพยายามหักก้นเข้าไป เอา เก่งหน้าท้องกับหักก้นเข้าไปนะครับผมหักก้นโกเข้าไปข้างหน้า มันจะได้บ่ปวดหลังนะครับตั้งตัวให้ตรงนะครับเด้อ อันผู้ที่เป็นแล้วนะครับ ขี่ไล่ๆก็ให้มันได้สักนาทีหนึ่งนะครับเนาะ คันผู้ยังบ่เป็นก็ เราก็มาเริ่มใหม่ครับตั้งเข่านะครับผู้ยังบ่เป็นครับ อันนี้สำหรับคนยังบ่เป็นนะครับ หัดนะครับผมตั้งเข่าก่อนเด้อผู้ยังบ่เป็นเด้อ เห็นบ่ครับ ขันเข่าครับตั้งเข่าซอยนะครับรับน้ำหนักแทนนะครับผู้ที่ยังหัดใหม่ๆครับ ขันผู้ที่หัดเป็นแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอายากขึ้นกว่าเก่านะครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดได้แล้วเด้อ โยกไปด้านข้างนะผมตั้งแขนนะ โยกครับ ครับ ถ้าเรายกด้านข้างมันจะได้กล้ามเนื้อด้านข้างครับ ครับ พยายามนะครับเก่ง เก่งส่วนกลางลำตัวนะครับนะ
จ้า จ้า พี่
พอดีครับผม มีสายเข่าพอดีนะครับนะ ครับ หันท่านี้มันจะได้แกนกลางลำตัวนะครับผมพยายามหัดดูๆนะครับผม ท่านี้ก็หัดคือกันแต่ว่า บ่ค่อยได้อัดคลิปลงสื่อยัน เอฟ ซี ซีเรียสนำครับผมการออกกำลังกายค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะหางเทียก็เป็นถ่ายนกถ่ายหนูถ่าย แมวลงน้ำครับผมมันจะได้บ่ซีเรียสหลาย ครับ อันนี้ก็ ออกไปเรื่อยครับผม จาก มือนั่นนะครับเนาะ มือที่แรกมันสิ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้ อาทิตย์จะสองอาทิตย์แล้วครับ กล้ามเนื้อ มันนี้ก็จะลดทางขางนะครับเนาะ กล้ามเนื้อทั้งขางออกลงมา แล้วก็จะ เหลาตัวนี้ออกนะครับเนาะ เหลาตัวนี้ออก เหลือกล้ามเนื้อทั้งขางติดนี้ อย่าลืมนะครับเนาะ สู่ไปน้ำกันนะครับเนาะ เมียอยู่ครับ แต่ว่าก็อดเอานะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรงไปน้ำกันครับอย่าลืมนะครับ กด ติดตามให้นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ เน้นว่าเป็นกำลังใจให้กันเป็นน้ำกันครับลดความอ้วนไปน้ำกันเนาะครับเนาะ นะครับขอบคุณครับ